ครับ พบกับช่อง น้องเต้าเจี้ยว วันนี้เราจะมาถ่ายวัว คลอดลูกใหม่ครับ นี่ครับพัฒนาการของเขา มาดู ในฟาร์มของเรานะครับ แต่ลูกมันคลอดออกมาแล้วมัน เนี่ย ตัวนี้คลอดใหม่ สวยครับ สวัสดีครับ เนี่ยฮะ แดงแดงแดงเข้มเลย ฟาร์มของเราเป็นไง คือการทำวัวในวัวแม่พันธุ์เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ เราไม่ใช้เวลาวัว กว่ามันจะคลอดลูกมาแต่ละตัวมันก็อุ้มท้อง9 เดือนเหมือนกันนะ ต้องใช้เวลาทำมันหน่อย เนื้อกินนม แดงเข้มแดงแจ๊ดเลย เหมือนแม่เลย สวยไหมครับ <laughs> เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับ ไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายรูป วัวให้ดูนะฟาร์มใหญ่นะ มีวัวเหมือนกัน เนี่ยฟาง มาไว้ให้เขากินนะฮะ ตอนนี้ก็ท้องใกล้คลอดแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ 7-8 เดือนแล้ว นี่ลูกสาวเขาสวยๆ แม่ ฟาร์มอันนี้เจ้าของฟาร์ม เป็นไงเจ้าของฟาร์ม โอเคไหมลูกวัวโอเคไหม <laughs> อายอาย ครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องเต้าเจี้ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับ